สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มาพ้อกับหนู Mam Jidapa ค่ะ มาค่ะ มื้อนี้สิพามากินผัดผักบุ้งนาจ้ะพี่น้อง ผัดผักบุ้งนาจ้า ผัดมาแบบใหม่ๆร้อนๆออกจากกระทะเมื่อกี้เลยนะคะ นี่เป็นตาแซ่บบ่ผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง อ่า อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งสดๆนะคะ ไปเก็บมาจากคลองบ้านเราเองนะคะ นี่คือยอดคือยอดยอดงามมากนะคะทุกคน เนี่ยขาวๆอวบๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ยอดของเขาเนี่ยค่ะ นี่ คิดว่าร้านส้มตำน่าจะชอบนะคะ เนี่ย อ่าใช่ นำไปขายให้ร้านส้มตำนี่ น่าจะไม่พลาดนะคะสำหรับร้านส้มตำมีหอยติดมาด้วยค่ะ หอยเชอรี่สีทอง มาเด้อค่ะพี่น้องมา มากินผัดผักบุ้งไฟแดงนำกันจ้ะพี่น้องแซ่บๆเลยเนี่ยโอ้ยผัด ผัดฉ่ำๆเลยจ้ะใส่น้ำมันหอยโอ้ยหอมเลยล่ะ อุ้ยแซ่บหลายพี่น้อง ผัดเองไว้ไปซื้อเขากินกับซ้ำหนึ่งก็สิบ่แม่น เจ็ดสิบแปดสิบพุ่นบ่ตามร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่มือเลยพี่น้องขออนุญาตใส่มือซิมเลยเด้อ อืม อืม บ่ต้องบอกฮอดถึงรสชาติ รู้เรื่องเลย แซ่บปานว่าตามร้านอาหารตามสั่งเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อืม มาเลยจ้า มากินผัดผักบุ้งนำกันแซ่บๆเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ กรอบกรอบพี่น้อง อืม ผักบุ้งนี่กรอบคักกรอบแห้งเลยแหละ อืม บ่มีอันนั้น ถ้ามีทอดปลาสลิดนำนี่คือคือสิเข้ากันแรงคักค่ะพี่น้องปลาสลิดทอดกับผัดผักบุ้ง อืม มันบ่ได้ปลาสลิดมาบ่เป็นหยังจ้ะ อืมเราก็กินผัดผักบุ้ง แซ่บๆหอมๆจ้ะพี่น้อง อืม อืม กับแกล้มก็ได้เด้อเนี่ยเนาะ มาจ้าผู้ใดมาเบิ่งก็มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า อืม ยอดเขียวๆจั่งซี้เลยพี่น้อง อืม อืม คนน้ำมันขึ้นมาซาวมันสิได้เข้ากัน อืม คือหนังเคี้ยวเบิ่งเสียงเคี้ยวกรอบกึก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 เลยจ้ะ ความกรอบบ่ต้องเว้าถึง <laughs> รู้เรื่องเลย อืม โอ้ ต้นหนึ่งนี่หั่นได้สามท่อนนะพี่น้อง ต้นหนึ่งก็ยาวเติบอยู่จ้ะนี่ หั่นผัดได้สามท่อนพู้นล่ะ บาง บางคนก็บ่หั่นเดะ บางคนก็ผัดทั้งต้นไปเลย ว่ามันยาวโพดเนาะ มันก็กินยากเนาะ อืม ซดน้ำผัด น้ำผัดหอมๆแซ่บๆเผ็ดๆจ้ะ อืม อืม ผัดกำลังแซ่บพี่น้อง บ่ผัด บ่ผัดโดนเกินไป ถ้าผัดโดนเกินไปมันสิ มัน มันสิหด มันสิบ่แซ่บ มันจะบ่กรอบ อืม พี่น้อง อืม มีหมดแป๊บนึงจ้ะ หมด <laughs> อืม กินกับข้าวสวย กินกับข้าวเหนียว กินกับอิหยังก็แซ่บพี่น้อง ผัดผักบุ้งนี่ หรือว่าสิเป็นกับแกล้มนี่แฮ่งดีคักเลยล่ะ <laughs> อืม